สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI CHANNEL สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ ไม่สิ สวัสดีเพื่อนๆ ทั้งแฟนๆช่อง SAMURAI CHANNEL และขาจรที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้โดยบังเอิญด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe กันได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เย้ จากชื่อคลิปก็เห็นกันแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาด้วยหัวข้อ Love Comedy สำหรับส่งท้ายเดือนแห่งความรักนี้กันนะครับ อันที่จริงกระผมก็ไม่ได้ดู Anime แนว rom-com บ่อยนัก แต่จะดูเฉพาะที่มีคนรอบตัวแนะนำมา ไม่ก็ทนเสียงลือเสียงเล่าอ้างไม่ไหว ก็เลยลองดู วันนี้ก็จะขอเลือกสี่เรื่องมาแนะนำกันนะครับ บางเรื่องก็เก่ามากๆแล้ว แต่ถ้าจะให้นึกถึง Anime แนว LoveComedy ที่ดีต่อใจสำหรับกระผมก็ยังเป็นสี่เรื่องนี้อยู่ดีนะครับ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มีเรื่องไหนที่ตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า ก็ลองตามไปดูกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องที่กระผมชอบมากๆ แบบมากที่สุด มันดีต่อใจจริงๆ นั่นก็คือ คิมินิโทโดเคะ ฝากใจไปถึงเธอ เป็น Anime ที่สร้างขึ้นในปี สองพันเก้า มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอนด้วยกัน มันต้องถูกใจใครสักคนบ้างแหละนะ มันเป็น Anime ที่ทำให้กระผมอยากจะมีความรักเรื่องแรกเลยล่ะครับ ซึ่งก่อนจะทำคลิปนี้ กระผมลองกลับไปดูอีกครั้ง เพื่อให้ชัวร์ว่าถ้าดูในยุค สองพันยี่สิบสอง จะยังอินกับมันได้ไหม ปรากฏว่ามันก็ยังให้ความรู้สึกอบอุ่นมุ้งมิ้งได้เป็นอย่างดี ราวกับกระผมได้ดูเป็นครั้งแรก เหมือนตอนที่กระผมยังเป็นแพนด้าแดงวัยกระต่อ สิบสี่ อีกครั้ง ดังนั้นกระผมเชื่อว่าต่อให้น้องๆหนูๆที่บังเอิญผ่านมาดูคลิปนี้ ลองไปหาดูก็จะอินตามได้แน่ๆ เนื้อเรื่องไม่แก่ไปแน่นอนครับ คิมินิโทโดเคะเป็นเรื่องราวในรั้วโรงเรียนของเด็กสาวที่มีชื่อว่าคุโรนุมะ ซาวาโกะ ถึงชื่อของเธอจะแปลว่าแสงสว่าง แต่บรรยากาศรอบๆตัวของเธอกลับหมองหม่นเหมือนมีพลังวิญญาณรอบตัว ตรงข้ามกับชื่อโดยสิ้นเชิง ทำให้ใครๆต่างหวาดกลัวเธอ และเรียกเธอว่าซาดาโกะ ที่เป็นชื่อผีในบ่อน้ำจากหนังดังเรื่องเดอะริงแทน แต่ว่าด้วยจิตใจของเธอ เธอก็ไม่เคยโกรธคนรอบตัว ทั้งยังหวังดีกับคนอื่น อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ และคอยอาสาทำงานที่เพื่อนๆไม่อยากทำ แต่การกระทำต่างๆของเธอก็ไม่ได้สูญเปล่า เมื่อคาเซฮายะโชตะ หนุ่มฮอตประจำห้อง ที่ตัวเธอเองก็มองเป็นไอดอลด้านความสว่างอยู่แล้ว เริ่มจับสังเกตในสิ่งที่เธอกำลังทำเพื่อคนอื่นอย่างเงียบๆได้ ซึ่งก็มีคนเข้าใจว่าการกระทำของคาเซฮายะคุงนี่เป็นเพราะความใจดีที่เห็นใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่ได้ เลยมาคุยกับซาวาโกะ หรือไม่ก็เพราะเขาอยากเป็นเพื่อนกับทุกคน หรือจะเป็นเพราะเขาตกหลุมรักซาวาโกะแล้วกันแน่ ถ้าเป็นข้อหลังมันจะเพราะอะไร ร่วมหาคำตอบได้ใน ฝากใจไปถึงเธอนะครับ เฮ้ อ จุดเด่นของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องราวความรักระหว่างพระนางเท่านั้น คู่รองก็น่าสนใจเอามากๆ กระผมเองก็ประทับใจคู่รองไม่น้อยเลยนะครับ รวมๆแล้วเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นที่ใครที่เรียนม.ปลายจะต้องผ่าน หรือมีความคาบเกี่ยวความรู้สึกของตัวละครในเรื่องกันบ้างแหละนะครับ ทำให้เข้าถึงและอินกับมันได้ไม่ยาก แถมยังให้ความรู้สึกนุ่มฟูตลอดทั้งเรื่อง เรียกว่าเรียนหรือทำงานมาหนักๆต้องการการ์ตูนฮีลใจสักเรื่อง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กระผมแนะนำสุดๆเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ เพราะมันเก่ามาก ดังนั้นก็เลยมีพากย์ไทยด้วยนะครับ เป็นดรีมทีมที่กระผมประทับใจสุดๆจากเด็ก ปกติกระผมไม่ค่อยดูพากย์ไทย แต่ถ้าเป็นทีมนี้กระผมจะดูให้ได้เลยล่ะ แล้วก็มีพากย์คนแสดงด้วยนะครับ ถ้าใครชอบดูซีรีส์ เรื่องนี้ก็ดูได้ไม่ขัดตาเลยล่ะครับ เรื่องที่สอง โทราโดระ ยัยเสือใสกับนายหน้าโหด ออกฉายในปี สองพันแปด เป็นเรื่องราวของทาคาสุริวจิ กับไอซากะไทกะ นักเรียน high school ปีสองที่แอบชอบเพื่อนสนิทของแต่ละฝ่าย และเมื่อทั้งสองคนได้รู้ความลับข้อนี้ของกันและกัน จึงตกลงที่จะคอยช่วยให้อีกฝ่ายสมหวังในความรัก ซึ่งความใกล้ชิดและช่วงเวลาที่ได้ใช้อยู่ด้วยกัน ได้พูดคุยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไป ถ้าถามว่าเรื่องนี้น่ารักตรงไหน ก็ต้องขอบอกเลยว่า ตรงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนที่เหมือนจะเข้ามาเติมเต็มกันและกันนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็ทำเป็นคอนเซปต์หยินหยางด้วยนะครับ ตามตำราของญี่ปุ่นแล้ว หยินหยางจะเป็นมังกรกับเสือ ไม่ใช่มังกรกับหงส์แบบจีน พระเอกทาคาสุริวจิ ชื่อริวจินี่เป็นมังกรชัดเจนอยู่แล้ว เขาเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนโยน ละเอียดอ่อน ทำงานบ้านเก่ง แต่เขากลับมีดวงตาที่ดุดัน บวกกับความน่าเกรงขามของพลังมังกรที่แฝงอยู่ในชื่อของเขา ทำให้ใครๆต่างก็หวาดกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ และพลานคิดว่าเขาเป็นนักเลง ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้ริวจิเสียใจอยู่ไม่น้อย และพลานไม่ชอบดวงตาของตัวเองไปด้วย ทางด้านของนางเอก ไอซากะไทกะ ครับผม ไทกะนี่มันก็พ้องเสียงกับคำว่าไทก้า หรือ tiger ที่แปลว่าเสือนั่นเอง เธอเป็นเด็กสาวที่ตัวเล็กน่ารักเหมือนตุ๊กตา แต่อาจจะเพราะอิทธิพลของเสือ เลยมีนิสัยที่เลือดร้อน ชอบใช้กำลัง แถมยังซุ่มซ่ามและขี้เกียจเอามากๆอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้น เธอที่ดูเหมือนจะไม่กลัวใคร กลับเขินอายในเรื่องของความรักมากๆ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์เสือน้อยอยู่กับเธอบ่อยๆ อ้อ ไทกะเนี่ย ถือเป็นหนึ่งในจัตุรัสซึนด้วยนะครับ เป็นตำแหน่งที่แฟนๆ Anime ใช้เรียกสุดยอด character ที่มีความโลลิ และซึนเดเระปากไม่ตรงกับใจ ซึ่งดั้งเดิมมีอยู่สี่คนด้วยกันและเพิ่มอีกหนึ่งคนเข้าไปในภายหลังแต่จะมีใครบ้างกระผมไม่บอกหรอกนะครับอยากให้เพื่อนๆไปหากันดูมาต่อกันครับด้วยนิสัยที่ไม่กลัวใครของไทกะทำให้เธอไม่กลัวริวจิที่หน้าตาเหมือนนักเลงและไม่เคยคิดว่าริวจิน่ากลัวด้วยในทางกลับกันริวจิก็จะคอยดูแลเอาใจใส่ไทกะที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวคอยทำอาหารให้ทานและช่วยเหลืองานบ้านอยู่เสมอซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ทั้งสองคนที่รู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายก็ค่อยๆได้มันกลับมาทีละน้อยหลงล็อกเป็นหยินหยางเลยใช่ไหมล่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดูเพลินมากๆเลยล่ะครับมีการดำเนินเรื่องอย่างเรียบง่ายตรงไปตรงมาและแม้ว่าจะดูน่ารักเฮฮาตามประสารอมคอมแต่ก็สอดแทรกประเด็นเรื่องครอบครัวเอาไว้ด้วยนะครับเชื่อว่าใครที่ได้ดูก็คงจะได้อะไรจากเรื่องนี้ไปไม่มากก็น้อยเลยแถมเพลงประกอบก็ดีมากน่ารักติดหูร้องตามกันได้ทุกเพลงเลยล่ะครับแอบกระซิบอีกนิดหนึ่งนะครับว่าตอนจบน่ารักมากๆจนกระผมอยากจะออกไปจีบสาวสักคนมาเป็นแฟนเลยล่ะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถหาดูความน่ารักของคู่นี้ได้ทาง Netflix เลยนะครับ เรื่องที่สามโอเระโมโนกาตาริ ออกฉายในปี สองพันสิบห้า เป็น Anime ที่สร้างมาจากมังงะดีกรีรางวัลชนะเลิศสาขาการ์ตูนผู้หญิงยอดเยี่ยมของโคดันชะมังงะอาวอร์ดครั้งที่ สามสิบเจ็ด เมื่อปี สองพันสิบสาม โดย Anime เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของโกดะทาเคโอะเด็กหนุ่มมัธยมปลายร่างยักษ์หน้าโหดที่ได้บังเอิญไปช่วยยามาโตะริงโกะเด็กสาวที่ถูกโรคจิตลวนลามบนรถไฟซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับเธอเป็นอย่างมากจนถึงขั้นตกหลุมรักทาเคโอะเลยทีเดียว แต่เจ้าหนุ่มทาเคโอะดันเข้าใจว่าสาวเจ้าชอบสุนาคาวะมาโคโตะเพื่อนซี้สุดหล่อของตัวเองซะงั้นแต่ก็ไม่แปลกใจที่จะเข้าใจแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านๆมาเวลาที่ทาเคโอะชอบสาวคนไหนเธอก็มักจะไปชอบมาโคโตะกันซะหมด จึงเกิดเป็นเรื่องราววุ่นๆที่ต้องคอยลุ้นให้ทาเคโอะเข้าใจริงโกะตรงกันสักที ดูจากภาพแล้วถือเป็นการ์ตูนที่ฉีกไปจากแนวโชโจที่ปกติพระเอกจะต้องหล่อเท่หุ่นดีเอามากๆเลยใช่ไหมล่ะครับและทำให้หลายๆคนมองข้ามเรื่องนี้ไปในตอนแรก แต่พอได้ลองเปิดใจดูแล้วต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักมากหวานหยดจนคนดูได้แต่กัดผ้าเช็ดหน้าด้วยความอิจฉา ก็ริงโกะจังน่ะน่ารักแถมยังทำขนมเก่งดูเธอตัวเล็กๆตะมุตะมิขนาดนี้แต่ก็แสดงความรู้สึกออกมาอย่างซื่อตรงและกล้าหาญมากๆเลยล่ะครับ ทางด้านของเจ้าหนุ่มทาเคโอะก็คว้าใจคนดูทั้งชายและหญิงไปเพียบจากนิสัยที่มีความเป็นลูกผู้ชายสูงใจหล่อและน่ารักจนมีสาวๆบอกว่าเป็นนิสัยของผู้ชายในฝันชัดๆเป็นการ์ตูนที่ทำให้พวกเราเห็นว่าอย่าตัดสินคนแต่ภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ นอกจากความรักระหว่างคู่นี้แล้วยังมีเรื่องของมิตรภาพระหว่างเพื่อนสนิททั้งสองคนด้วยนะครับซึ้งจนคนดูน้ำตาซึมกันเลยล่ะครับอบอุ่นหัวใจมากจริงๆครับเรื่องนี้ เรื่องสุดท้าย โอรัน High School Host Club ชมรมรักคลับมหาสนุก เริ่มฉายในปี สองพันหก มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตอน เป็น Anime ที่เก่าขึ้นหิ้งอีกเรื่องเลยล่ะครับเรื่องนี้ แถมยังมีข่าวดีจากคู่นักพากย์ญี่ปุ่นจากเรื่องนี้ประกาศข่าวดีมีทายาทไปหยกๆด้วย นั่นก็คือคุณสากาโมโตะมาอายะ ผู้ให้เสียงฮารุฮินางเอก และคุณซุซุมุระเคนอิจิ ผู้ให้เสียงฮิคารุฝาแฝดคนพี่นั่นเอง เออ เอาจริงๆนะครับ กระผมเองก็เป็นกองเชียร์คู่ฮารุฮิกับฮิคารุด้วยแหละ เฮ้ๆถึงแม้มันจะเป็นไปไม่ได้อย่างเห็นได้ชัด หรือจะโดนหาว่าเรือผี แต่กระผมก็ชอบคู่นี้เอามากๆเลยล่ะครับ เป็น LoveComedy ที่ตบมุกโบ๊ะบ้ากันตลอดทั้งเรื่องพล็อตเรื่องเริ่มแรก ถ้าอธิบายให้เห็นภาพก็อาจจะคล้ายๆกับการเริ่มต้นของจักรวาล เอฟ โฟร์ นั่นก็คือนางเอกเป็นคนธรรมดาสามัญชน ที่เข้าไปอยู่ในโรงเรียนม.ปลายสุดหรูที่มีแต่คนรวยจัดๆระดับมหาเศรษฐีเท่านั้นที่จะมาเรียนได้ แน่นอนว่าที่ฟูจิวาระฮารุฮินางเอกของเราเข้ามาเรียนได้ก็เป็นเพราะว่าเรียนเก่ง เลยสอบได้ทุนเข้ามา แต่ดันเผลอเข้ามาห้องผิดไปเจอกับ Host Club และดันทำแจกันราคาโคตรแพงแตก เลยต้องมาทำงานชดใช้หนี้ค่าแจกัน แต่ฮารุฮิที่ไม่มีแม้กระทั่งเงินจะมาจ่ายค่าเทอมหรือเครื่องแบบ จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายไหวล่ะเนอะ แต่เพราะซูโอทามากิประธานชมรม Host Club ที่พ่วงตำแหน่งลูกชายเจ้าของโรงเรียน เกิดนึกสนุกกับความสามัญชนของฮารุฮิ จึงตั้งใจเอาเธอมาใช้งานจิปาถะในคลับ ไปไปมามาก็อยากจะแปลงโฉมฮารุฮิเป็น host ซะอย่างนั้น เพราะไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง เรื่องราววุ่นๆก็เลยเริ่มขึ้น เรื่องนี้เขาก็นำเสนอความธรรมดาในรูปแบบที่ไม่ธรรมดาทำให้เว่อร์ๆตามประสาคนมีเงินเหลือ ถ้าดูเอาสนุกเฉยๆก็ได้นะครับ จะรู้สึกสนุกมาก แต่ถ้าดูเอาลึกซึ้ง ก็จะมีการจิกกัดเรื่องของชนชั้นกันอย่างแสบๆคันๆด้วย ไม่เพียงแค่ด้านของสามัญชน แต่ระดับสูงๆก็มีปัญหาในแบบของเขาเหมือนกัน เรื่องนี้ก็มีแก่นแง่คิดเล็กๆน้อยๆในแต่ละตอนปนๆกันอยู่ด้วย เรื่องสนุก เบาสมอง เข้าใจง่าย คลายเครียด แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไร้แก่นสารไปเสียหมดนะครับ เรียกได้ว่ากระจายเรื่องรัก มุกตลก เนื้อหาข้อคิดเอาไว้ได้อย่างลงตัว จริงๆ เพราะเรื่องหนึ่งสาวท่ามกลางหนุ่มหล่อหลาย character มันก็คือ Reverse Harem หรือการ์ตูนโอโตเมะจีบหนุ่มใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าความฮารุฮิจะไม่ได้ให้ความรู้สึกที่คุณผู้หญิงจะรู้สึกว่าโห นางเอกน่าอิจฉาจัง อย่างพล็อตโอโตเมะทั่วๆไปนะครับ อาจจะเพราะภาพลักษณ์ที่เหมือนกับหนุ่มน้อยเหมือนกัน ไปจนถึงนิสัยและแนวคิดที่ดูจะไม่ค่อยมองเรื่องเพศ หรือความรักทั่วไปสักเท่าไหร่ เรื่องนี้นอกจากจะเหมาะกับผู้ที่สนใจ LoveComedy ทั่วไปแล้ว ยังเหมาะสำหรับสาววายมากด้วย เพราะถ้าตัดนางเอกออกไปจำนวนคนในคลับก็จะเป็นเลขคู่ จับคู่กันเองได้พอดี แถม Official ก็ยัง service รัวๆ ส่งความสุขให้กับเหล่าสาวๆ สมกับชื่อ Host Club เลยล่ะครับอ้อนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่กระผมชอบพากย์ไทยเหมือนกันนะครับ ฟังแล้วไม่ขัดหูเลย เรียกได้ว่ารุ่นกระผมน่ะโตมากับเด็กซ์เลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Anime LoveComedy ส่งท้ายเดือนแห่งความรัก มีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสนใจกันบ้างหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe หรือคอมเมนต์บอกเรื่องที่เพื่อนๆชอบให้กระผมรู้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ